สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Mali Love Tarot นะคะ วันนี้นะคะมาริก็มีคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่านะคะ ถ้าเขาคนนั้นนะคะได้เจอเรานะคะ ตอนที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ตอนที่เราไม่ได้แต่งหน้าจะเป็นยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะเขาคิดยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะนะ ดูแบบสนุกสนุกขำๆเป็นแบบเพื่อความบันเทิงนะคะนะไม่ต้องคิดมากนะมารีก็แบบ เออคิดเหมือนกันนะคะเพราะมารีก็เป็นคนที่ชอบแต่งหน้านะคะแล้วก็แบบก็เลยลองมาคิดดูซิว่าเอ๊ะแล้วถ้าแบบเราลบเครื่องสำอางออกแล้วแบบไปเจอกันกับเขาแบบว่าเขาจะเจอจำเราได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะคะนะ ก็แบบเป็นถือว่าเป็นข้อความบันเทิงแล้วกันนะคะนะไม่ต้องคิดมาก แล้วก็มาริจะมีสี่เด็กมาให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะนะ มาริก็จะเริ่มอ่านเด็กที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ซึ่งแต่ละเด็กนะคะก็จะเป็นภาพนะคะ ควีนเหรียญนะคะ หรือว่า Queen of Pentacles นั่นเองนะคะนะ ของแต่ละชุดเลยนะคะ ของแต่ละเด็กเลยนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนนะคะก็เลือกนะคะ ควีนที่คุณคิดว่า เหมือนคุณนะคะ อันไหนหน้าลูกไหนที่แบบเหมือนคุณหรือว่าแบบ แค่รู้สึกว่าชอบก็พอไม่เหมือนก็ได้นะคะแค่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แบบมันใช่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอเห็นแล้วเอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มาริจะ เริ่มอ่านนะคะ เรียงลำดับแบบนี้เลยนะคะนะอ่า หวังว่าคงจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันลองไปเช็คกันนะคะว่า ถ้าเรา <laughs> ไม่ได้แต่งหน้านะคะปราศจากเครื่องสำอางใดๆนะคะ คิ้วเขาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไรอย่างนี้นะคะนะ ก็จะเป็นยังไงนะเขามาเจอเรารึบนะคะเขาจะเป็นยังไงนะคะนะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนสิคะว่าคุณตอนที่คุณแต่งหน้าแต่งตัวนี่มันเป็นยังไงนะคะ คุณกองที่หนึ่งนะคะ คุณเป็นลุคที่ดูเป็นผู้หญิงที่ หน้าตาหน้าตาดู เหมือนจะน่ารักแต่มันดูเป็นเซ็กซี่มากกว่านะคะ เป็นคนที่แบบสวยสวยและแฝงด้วยความเซ็กซี่นะคะ ปากของคุณนะคะจะเป็นจิ้มลิ้มนะคะ ปากบางค่ะ แล้วก็ดวงตาเป็นแบบ เฉียบคมนะคะนะดวงตาเฉียบคมนะคะลุคการแต่งหน้าของคุณก็จะแต่งออกแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ ไม่ฉูดฉาดโทนสุภาพนะคะ รู้สึกคุณจะเป็นคนที่แต่งหน้าแบบออกโทนสุภาพนิดนึงนะคะนะ คุมโทนออกไปทางสีน้ำตาล สีม่วง สีส้มออกไปทางสีเข้มๆอะค่ะนะสีเข้มๆสีแบบ ทาง ถ้าเป็นชมพู่ก็ชมพู่มะเหมี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบเป็นเป็นโทนสีแบบเข้มๆนะคะนะ อืม เวลาคุณที่คุณดูคุณแต่งหน้าแล้วคือคุณแต่งดวงตาของคุณได้เป็นเฉียบคมนะคะ เป็นดวงตาที่แบบ คือมองแล้วอ่ะ มีเสน่ห์มากนะคะ นะ อืม พอเขาได้เห็นคุณ ตอนที่คุณแต่งหน้า ในลุคแบบเนี้ยนะคะ ในลุคที่คุณแต่งหน้าแบบเนี้ย เขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะนะ ปากนิดจมูกหน่อย คุณเป็นคนที่แบบปากนิดจมูกหน่อย มันแบบมันเข้ากันนะคะ ปากแบบมันเหมือนปากกับตาเล็ก จมูกเล็ก ปากเล็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ พอเขาเห็นคุณแต่งหน้านะคะ อืม เจ็ดเหรียญ สามดาบ โอ้โห เป็นประมาณว่าสวยจนอยากอยากจะแย่งประมาณว่าสวยจนแบบอยากจะแย่งมาครอบครองเลยนะคะ นะ เขาก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบคุณถ้าจะมีคนมาชอบเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณดูสวย ดูสวย ดูเฉียบคมนะคะน่ะ มันเหมือนแบบว่าความสวยของคุณน่ะ มันเฉียบคมนะคะ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิง อืม มีความแบบ การแต่งหน้าของคุณมันจะเป็นเหมือนแบบแต่งจริงแต่งจังอะค่ะ แต่งจริงๆจังๆ คุณอาจจะแต่งหน้าออกโทน โทน เหมือนโทนสายฝอก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบ The World ขึ้นนะ มันจะเป็นแบบเหมือนแบบรูปโลกขึ้นอะ อ่ะ รูปโลกขึ้นอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบออกแนวแบบคนต่างชาติอะ ออกแนวสายฝอก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นะ คือแบบแต่งเหมือนไม่แต่งอะ บางทีคุณก็แต่งเหมือนไม่แต่งนะคะ เขารู้สึกว่าคุณจะแต่งหน้าแบบ มันดูแบบ ดูแล้วแบบมันเฉียบคม มันก็ดูเหมาะกับคุณนะคะ แล้วก็แบบมันจะต้องมีคนมาชอบคุณมากแน่ๆเลยนะคะ เขาดูแล้วเนี่ย อืม คุณดูก็ดูสวยนะคะ แล้วเหมือนจะมีคนแบบมาแช่ชอบ มาชอบคุณนะคะ มาแย่งอะ่ะ แต่เหมือนพอแต่งหน้าแล้วเหมือนแบบกลัวคนมาแย่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ดูสวยดูดีนะคะ อยากจะมีคุณไว้ไม่อยากให้ใครมาเยื้อมาแย่งนะคะ อืม โอเค ไปต่อ แล้ว ดูดูพอเหมือนแบบ แต่งหน้าแล้วเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็น working woman ด้วยนะคะ ดูสไตล์พอคุณแต่งหน้าแล้วเหมือนดูดูเป็นแบบเป็น working woman อะไม่ได้เป็นแบบฉูดฉาดจนเกินไปเหมือนคุณไปทำงาน อาจจะทำงานราชการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือก็เลยแต่งค่อนข้างที่จะคุมโทนแบบว่าไม่ได้แต่งเยอะจนเกินไป แต่งแบบแต่งเบาๆอ่ะ แต่งเบาๆ แต่ก็เป็นแบบถ้าเป็นสายฝอก็เป็นฝอแบบเบาๆ ไม่ได้ฝอแบบ เข้มมากแบบ smoky eye ก็ก็ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ นะ อ่าแล้วแล้วแล้วถ้าไม่แต่งแล้วพอลบเราลบออกเครื่องสำอางออกล่ะ เป็นยังไงพอเขาเห็น คุณแบบหน้าสดอ่าหน้าสด มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ คุณก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ดูเป็นธรรมชาติ ดูน่ารักทีเดียว ดูเป็นแบบ มันดูมันมีความธรรมชาติ มันดูธรรมดา ธรรมดาแต่น่ารักดูดีนะคะ เห็นไหมคะ มันเข้ากับคุณนะคะ ถ้าคุณไม่แต่งหน้าคุณก็แต่ง คือ คือคุณจะเป็นคนที่แบบว่า ถึงคุณไม่แต่งหน้า แต่คุณก็แต่งตัวให้ ให้เข้ากับการไม่แต่งหน้าอะไรคือ มันเหมือนกับว่าเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย มัน มันองค์ประกอบภาพรวมนะคะ เขามอง เขามอง มอง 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 มองแต่คุณนะคะ มอง ดีอ่ะ หนึ่ง หนึ่งเหรียญก็ขึ้นนะคะ ยังไงเขาก็ ยังชอบคุณอยู่ดี <laughs> ถึงแม้ว่า คุณจะแต่งหรือคุณจะไม่แต่ง เขาก็ชอบคุณอยู่ดีนะคะ อืม เขามีความมั่นคงให้กับคุณอยู่แล้ว อืม แล้วเขาก็คิดว่า เขาไม่อยากให้เราไป ไปแบบว่า เหมือนกลัว ในกลุ่มเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะไม่แต่งหน้าน่ะ เราก็ดูดีเหมือนดึกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกัน ดูดีในอีกแบบนึง ดูเป็นใสๆ น่ารักน่ารักนะคะ ดูลุคแบบชิลๆ น่ารักน่ารักนะคะ เขาก็ยังมีความรักความมั่นคงให้กับเราอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาคิดว่าเนี่ย คนเนี้ยแอบแอบหึงนะคะ แอบหึงคุณอยู่นะคะ เป็นเหมือนว่ากลัวคนอื่นมาขายขนมจีบคุณนะคะ กลัวคุณแบบ กลัวคุณมาจีบอะ มีความรู้สึกว่า ถึงคุณจะแต่งหน้าหรือคุณไม่แต่งหน้า เขาก็มีความรู้สึก หวงคุณอยู่ดี <laughs> มีความรักและความหวงคุณอยู่ดีนะคะ นะ เขาก็แบบว่า เออ โอเคนะคะ โอเค เนี่ย ก็ยัง ก็ยังรักเหมือนเดิมอ่ะ ก็ยังแบบ ถึงจะแต่งหรือไม่แต่งคุณก็ยัง ก็ยังรักคุณเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ย คือดีแท้ นะ คนนี้ดีอยู่นะคะ ถือว่าก็โอเคอยู่นะ อืม สำหรับคุณกองที่หนึ่งนะคะ เนาะ เอา พอน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป อืม คุณกองที่สองคะ มาดูกันตอนที่คุณ แต่งหน้าสิคะ คุณแต่งหน้าแล้วเป็นจะเป็นลุคแบบไหนนะคะ ดูคุณแต่งหน้าแล้วจะเป็น เป็นคนที่แต่งดวงตาให้ดูแบบ เปล่งเปล่งประกายนะคะ อาจจะแบบว่า ดวงตาของคุณอาจจะเป็นคนที่มีดวงตาที่โตนะคะ คุณหน้าหน้าคุณดูแบบคล้ายๆลูกครึ่งอะค่ะ จมูกคุณโต ดวงตาคุณก็โตนะคะ ปากคุณก็ พอดี มันจะพอดีกับหน้ากับตากับปากนะคะนะ แล้วก็คุณไม่ได้แต่งอะไรมากเลย ปกติคุณก็เป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ คุณแต่งเหมือนมันเหมือนไม่ได้แต่งอะหรือบางทีคุณอาจจะแค่ทาลิปมันเฉยๆก็ได้นะคะ เนี่ยนี่นี่คือแต่งแล้ว ดูคุณลุคลุคของคุณอะก็คือแบบนี่แหละ คือคือฉันแต่งหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้แบบปัดก้งปัดแก้มอะไรก็แทบจะไม่ได้ปัดเลยนะคะ แค่แบบ ทาลิปเบาๆแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาคิดยังไงนะคะ คือแบบคุณแต่งหน้าแล้วอ่ะเนี่ยแต่งหน้าแล้ว เขียนคิ้วโด่งโกงเป็นคันศรนะคะ แต่คุณมีดวงตาที่สวยอยู่แล้วนะคะ ดวงตาเหมือนเหยี่ยวเหมือนนกเหยี่ยวอะไรอย่างนี้เลยนะ อืม แล้ว ตอนที่คุณแต่งหน้าเนี่ย คิ้วโก่ง คิ้วโก่ง ดั้งโด่ง ดวงตาเป็นเหยี่ยวของคุณเนี่ย ตอนที่คุณแต่งหน้าทาลิปเบาๆเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ อืม เขาก็มองแล้วก็เล็งแล้วก็มอง มองแล้วไงต่อ อืม เขาก็อยากคุยด้วยนะคะ พอเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นความธรรม มันมี มันเป็นอะไรที่ ที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ เนาะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เขาเห็นคุณแต่งหน้าแล้วเขาก็ดูว่าคุณมี มีความเป็นธรรมชาตินะคะ แต่งหน้าได้ธรรมชาตินะคะ มันก็ดึงดูดอยากให้เขาอยากมาคุยกับคุณนะคะ อืม แต่ถามว่าเขาชอบ ชอบไหมนะคะ ก็แบบ มันดูเหมือน มันดูเหมือนตัวเขาเองอ่ะ เขาชอบความ เขาอยากได้เหมือนอยากได้เพิ่มกว่านี้น่ะ ธรรมชาติเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาชอบแบบธรรมชาติ แต่ว่าชอบให้ธรรมชาติที่มันมีแบบ เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้มีป่าอย่างเดียว มันมีบ้านด้วยนะคะ ก็คือแบบอาจจะแบบ เออ เอ่อ เติมสีเติมสันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มมันจะได้มีเป็นแบบ ให้มันรู้สึกเหมือนแบบคนไม่ง่วงนอนอะ อารมณ์เหมือนแบบพอคุณแต่งหน้า เหมือนเหมือนคุณยังไม่ตื่นอะคุณนึกออกไหมว่าเหมือนบางทีแบบพอเราถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมคะ เราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็แค่ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปเลยไปทำงานเลยอย่างเงี้ย บางทีมันรู้สึกเหมือนเรายังไม่ตื่นนะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนหน้าเรามันไม่ได้แต่งเนาะ มันไม่ได้แตกต่างจากตอนที่เรานอน นอนตื่นขึ้นมาแล้วแบบ มันมันมันก็ค่อนข้างยากที่เราจะแบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นแล้วถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากนะคะนะมันก็เหมือนกับว่าถ้าพาคุณออกไปข้างนอกด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนคุณยังไม่ตื่น นะคะ มันเหมือนยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนแบบคุณยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ อืมแต่ถ้าคุณเพิ่มการแต่งหน้าขึ้นมา มันมันมันเป็นความรู้สึกว่า นี่แต่งแล้วเหรออยากให้แต่งเพิ่มมาอีกนะคะ เอ้า นี่ขนาดแต่งยังอยากให้แต่งเพิ่มมาอีกแล้วถ้าไม่แต่งเลยล่ะ จะจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าถ้าไม่แต่งเลยจะเป็นยังไงอ่ะขนาดนี้แต่งแล้วก็แบบ ถ้าไม่แต่งเลยนี่คือแบบ ถ้าไม่แต่งหน้านะไม่ต้องออกจากบ้านเลย ไม่แต่งหน้านี่คือแบบ เว้ยคุณถ้าคุณไม่แต่งหน้าแล้วดูมันดูไม่ได้เลยนะเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติเกิน มันธรรมชาติเกินไปบางทีมันก็แบบมันดูไม่ได้ไงมันแบบมันมันไม่น่าดูนะ เออ ขอให้คุณนะคะ อาจจะเพิ่ม การแต่งแต่งหน้าขึ้นมาหน่อยนะคะนะ อ่า เนี่ย เขาก็อยากให้คุณนะคะ แต่งหน้า คือพอคุณแต่งหน้าแล้วมันดูไม่ไม่อยากจะพาไปไหนมาไหนเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณคุณยังไม่ตื่นนอนนะคะ ก็แบบว่ามันเนี่ยมันมันเหมือนมันคนที่ป่าโปคุณเหมือนเหมือนคนที่ยังไม่พร้อมที่จะทำงานหรือว่าจะเริ่มที่จะแบบวันวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันดูไม่สดชื่นว่างั้นเถอะมันดูไม่สดชื่นนะคะเนี่ย แล้วทีเนี้ย เออ ช่วยแบบดูแลดูแลเนื้อดูแลตัวดูแลการแต่งกายหน่อยนะให้มันดูแบบ ให้มันดูน่ารักขึ้นให้เป็นดูเป็นแบบ ผู้หญิงที่มันแบบเอาใส่จากที่แบบว่า คิ้วเป็น ให้มันมีความอ่อนหวานยิ่งขึ้นนะคะ ดูมันดูดุดันจนเกินไปมันเหมือนคุณเป็นแบบ มันเหมือนเป็นแม่บ้านแล้วก็แม่บ้านทำงานอยู่ที่บ้านแล้วคุณก็แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไปนะเขาอยากให้คุณแบบแต่งตัวให้มันเพิ่มความหวานแหววขึ้นมานิดนึงนะคะเห็นไหมเปลี่ยนจากเขาสัตว์นะคะมันดูดิบเกินไปนะคะก็คิ้วคุณอาจจะเป็นคันศรเป็นอะไรดกมากเกินเกินไปนะคะก็กันคิ้วให้มันดูสวยงามนะคะกันคิ้วให้มันดูสวยงามนะแล้วก็แบบผมเผ้าก็ทำสีให้สวยงามนะคะนะแล้วก็สุขภาพปากและฟันสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆให้มันดูแบบ เปลี่ยนลุคของคุณใหม่ซะ นะคะนะถ้า ไม่ชอบแต่งหน้าก็ ลอง ลองเฉยๆลองดูเฉยๆนะคะ คุณจะแบบว่า อาจจะแบบเพิ่มการแต่งหน้าสักนิดสักหน่อยแล้วคุณจะเห็นว่าตัวเองดูสวยพอคุณดูสวยแล้วมันเป็นการสร้างความมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบผมเผ้าคิ้วปากอะไรอย่างนี้นะคะนะอืม มันเป็นการปรับบุคลิกภาพด้วยเราก็จะได้เป็นแบบ ดูดีอยู่ตลอดกาลไม่ว่ายามนอนเราก็ยังดูดีนะคะ ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเราก็ยังดูดีนะคะนะ อาจจะเพิ่ม เหมือนอย่างที่มารีบอกนะคะ ทำคิ้วใหม่นะคะ ศึกษาหาความรู้เรื่องการแต่งหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะนะ อืม ศึกษาความรู้เรื่องการแต่ง เขาจะได้แบบว่าเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้นะคะหนึ่งไม้ก็ขึ้นให้ไปเรียนรู้เรื่องการ แต่งหน้าปรับบุคลิกภาพขึ้นใหม่หน่อยนะคะนะ สิ่งที่เขาคิดนะคะนะจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะคะเนาะโอเคเอาตามที่สบายใจนะคะนะเดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สามค่ะ ไปต่อกันกองที่สามนะคะดูสิคะว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ตอนที่คุณแต่งหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะคุณดูน่ารักจิ้มลิ้มนะคะ คุณแต่งหน้าเต็มนะคะปัดมัสคาร่านะคะ แก้มจะแดงตลอดเวลานะผมเผ้าสวย ชุดคุณก็สวยนะคะนะเครื่องประดับก็เต็มนะคะ จัดเซตจัดแต่งหน้าเข้ากับเครื่องแต่งกายนะคะจัดเซตเข้ากันมากเลยนะคะนะอืม บอกสิขนาดมงกุฎคุณยังน่ารัก คุณเป็นคนที่แต่งหน้าดู ดูหวานนะคะดูหวานด้วยนะคะมันมองดูมันมีความแบบ อ่อนหวานปนความแบบเซ็กซี่นะคะมีความเป็นสีพีชนะคะนะ บางครั้งก็ปากชมพูก็ได้ด้วยนะคะออกทางโซนนี้เนาะ ทางสีพีชทางสีชมพูนะคะนะแล้วคุณก็แต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้บ่อยๆนะคะแล้วมันดูอ่อนหวานมากๆเลยนะคะแล้วลุคของคุณนะคะอืม เอาแล้วคุณของคุณเขาคิดยังไงกับการที่คุณแบบ แต่งหน้าแบบนี้นะคะ อืม ลุคของคุณแต่งหน้าแบบนี้แล้วเขา มีความรู้สึกยังไงนะคะเขาคิดยังไงบ้างนะ อืม เดี๋ยวขอใหม่ มันหลุด <laughs> โอ้ว้าว ว้าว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  เก้าถ้วยเลยนะคะ ก็ดูคุณน่ารักอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคิดว่าคุณน่ารักนะสิคะเนี่ย คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณดูน่ารักนะคะ แค่นั่งเฉยๆก็ดูน่ารักไปหมด ก็อยากจะแบบมอบแก้วมอบความรักให้กับคุณแล้วนะคะ มันต้องมีคนแบบมอบความรักให้กับคุณมากมายนะคะ โดยการที่แต่งหน้ากับคุณอย่างเงี้ย มันมีทำให้คุณแบบมีออร่ามากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีออร่ามากๆเลยนะ แล้วก็แบบว่า ใครๆก็ต้องแบบมาขายขนมจีบคุณเยอะแน่เลยอะไรอย่างนี้นะ แล้วคุณก็สามารถเลือกได้นะคะนะ เขาก็คิดว่า อู้ เขาต้องมีคู่แข่งแน่ๆเลย แล้วก็แบบต้องมีคนมาจีบคุณเยอะแน่ เพราะว่าคุณน่ะมันน่ารักนะคะ นะ อืม ความน่ารักของคุณทำให้เขาเครียดเลยอ่ะ อืม น่ารักปากก็จิ้มลิ้ม แก้มก็น่าหยิก นะคะ ขนาดมือและขายังดูดีเลยอะ ดูดีไปหมดน่ะ อืม แล้วเนี่ย เขาอยากจะ <laughs> รู้สึกอยากจะหอมแก้มเหลือเกิน เพราะว่ามันดูแก้มคุณก็น่ารักนะคะ คุณดูน่ารักก็เขารู้สึกว่า เออ อยากหอมแก้มอะอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกมัน feel นั้นนะคะ feel มาคืออยาก อยากมาอยู่ใกล้ๆอะค่ะ แล้ว แล้วคุณก็แต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้คือแบบมี มีมาตรฐานของตัวเองนะคะ ก็คือแบบ จะดูแบบอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะคะ จะดูสวยดูดีอยู่ตลอดนะคะ ค่อนข้างมีมาตรฐานของตัวเองนะคะ แล้วก็แบบ อืม ดูดีอยู่ตลอดเวลาน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาใกล้คุณนะคะ เขาอยากมาดูคุณใกล้ๆ อยากมาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะ อืม แล้ว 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 แล้วถ้าไม่แต่งหน้าล่ะ พอเห็นแล้วอ่ะ ทำยังไง เป็นยังไง นะคะ พอไม่เห็น พอ พอเราไม่ พอเราไม่แต่งหน้านะ เป็นไง อ่ะดูซิ โอ้โห สมาธิ กระเจิดกระเจิงเลย ตกใจเลย เพราะว่าขนาดไพ่ยังแบบดูวุ่นวาย <laughs> มารีเองหรือเปล่าที่วุ่นวาย โอ้โห มันดูเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง พอคุณไม่ได้แต่งหน้าแล้วนะคะ มันดูแบบ Tower ขึ้นนะคะ มันดูเปลี่ยนแปลงนะ The Wheel of Fortune ขึ้น มันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไง พอไม่แต่งหน้าแล้วแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น Page of Wands คุณรู้ไหมคะ พอคุณไม่แต่งหน้านะคะ เขาคิดยังไง เขาคิดว่า คุณดูเด็กขึ้นนะคะ คือแบบจากจากที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ลุคแบบเป็นดูน่ารักสาวสวยใช่ไหมคะ ตอนแรกคุณอาจจะดูเป็นสาวอยู่นะคะ พอคุณไม่ได้แต่งหน้านะคะ มันเปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันหมุนเปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปเป็นเด็กค่ะ คุณดูเป็นดูเด็กที่แบบเป็นเด็กที่ธรรมดาธรรมดาดูเป็นแบบ ดูเป็นเด็กอะนะคะ แต่มันดูแต่มันก็ยังน่ามองอยู่นะคะ คุณดูเป็นเด็กแต่ว่ามันก็ยังดูยังดูน่ามองอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่มันมันทำให้แบบว่า แต่ก่อนจากเป็นสาวพอไม่แต่งหน้าแล้วดูเด็กนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าชื่นชอบคุณยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็ยังคอยประคับประคองไม้ของเขานะคะ แล้วก็แบบว่ามันเป็นเด็กไม้เกิดขึ้นแล้วคือแบบมันดูเด็ก มันดูเป็นเด็กแล้วมันดูน่ารักนะคะ ดูเป็นน่ารัก ดูเป็นธรรมดาธรรมดานะคะ ดูเป็นแบบเด็กธรรมดาที่มันดูแบบ มันน่ามา มา มาไปไหนมาไหนด้วยเนี่ย มันน่าจะเอามาแบบ มาไปไหนมาไหนด้วยเนี่ย เนี่ย คือแบบมันดูน่ารัก น่าแบบ น่าแบบน่าเอามาดูแลอะไรอย่างนี้นะคะนะ อืม เขาจะชอบส่องชอบมองนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณ คุณไม่ได้แต่งหน้าอย่างเงี้ย เขาก็ชอบมองนะคะ ไม่ใช่ว่าจะชอบมองเฉพาะตอนที่แต่งหน้านะคะ พอคุณไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย เขาก็ชอบมอง เพราะมันคุณดูเด็กดู ดูสดใสขึ้นนะคะ เขา เขาดูแล้วมัน มันดูแบบ มันก็ดูน่ามองนะคะ มันจะดูเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปแต่มันก็ดูน่ามองนะคะนะ อ่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะนะ เราไปต่อกันกองที่สี่นะคะ อืม คุณกองที่สี่คะ เวลาที่คุณแต่งหน้าแล้วคุณดูเป็นยังไงนะคะ เวลาที่คุณแต่งหน้าแล้วนะคะ คุณก็ดูสวยค่ะ บอกเลยว่าสวย ไม่ใช่เฉพาะการแต่งหน้านะคะ คุณแต่งตัวดูสวยด้วยนะคะ ทั้งแต่งหน้าแต่งตาแต่งปากคุณเนี่ยต้องสีจัดตลอดนะคะ คุณไม่เคยปากซีดนะคะ นะ หน้าคุณจะต้องแบบดวงตาของคุณเผลอๆคุณก็จะใส่แบบคอนแทคเลนส์นะคะนะ อืม รวมไปทั้งสีผงสีผม ชอบใส่ที่คาดผมก็ได้ ติดกิ๊บก็ได้นะคะ ตรงแต่งทรงผมก็ได้เช่นกันนะคะนะอืม เครื่องประดับคุณเต็มนะคะ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ทำให้ตัวเองดูสวยดูเลอค่าตลอดเวลา แล้วคุณแบบแต่งตัวดูแพงด้วยนะคะนะ ดูสิ ระยิบระยับไปหมดนะคะ แก้มก็จะออกเป็นสีชมพูสีน่าจะเป็นออกโทนสีแดงสีอิฐมากกว่านะคะ ปากคุณก็จะแบบ มีสีสันตลอดเวลา คุณจะไม่มีการแบบว่าปล่อยให้ปากแห้งนะคะ ต้องเติมตลอดหรือไม่งั้นก็คือแบบว่าลิปแบบไม่หลุดไม่ลอกอะไรอย่างนี้นะคะนะ แล้วคนคนนั้นของคุณพอเขามองมาหาคุณนะคะ ที่คุณแต่งหน้าแล้วเนี่ยที่คุณแต่งหน้าแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะนะ อืม พอเขามองมาเขาก็ ก็ดูเฉยๆนะคะ เขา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 มีความรู้สึกคะเนี่ย เขาเป็นคนเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกอะไรไหมคะเออเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะแต่งเต็ม แต่งเต็มมันมีความรู้สึกว่า อาจจะแต่งเต็มเกินไปหรือเปล่านะคะนะเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบนะคะเขารู้สึกว่าคุณแบบ มันมันเยอะเกินไปนะคะมันดูเยอะเกินไปเพราะว่าคุณดูสิ ที่คาดผมผ้าพันคอสร้อยแหวนต่างหูมันเต็มไปหมดเลยอะเต็มไปหมดแล้วหน้าคุณก็แบบเต็มนะคะคุณอาจจะแต่งหน้าจัดตลอดนะคะเขาก็เลยแบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเขา เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะชอบความที่มันเป็นธรรมชาตินะคะเขาอยากให้มันเป็นความธรรมชาตินะคะดูใสๆดูแบบธรรมดาธรรมดานะคะนะเพราะว่ามันคุณดูเลอค่าเกินไปสำหรับเขาก็ได้นะคะเพราะว่าเห็นไหมคะเขาเขาแบบ เขาแต่งตัวแบบธรรมดามากเลยนะคะแล้วทีเนี้ยเวลาถ้าเดินไปกับคุณมันดูไม่แมทกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแบบคุณอาจจะแบบ ตัวขาวจั๊วนะคะปากแดงแจ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้แบบขำๆนะอย่าไปซีเรียสเอ่อแล้วก็แบบว่าเออแต่งหน้าเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่งขนตางอนใส่ขนตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบแล้วตัวเขาเป็นคนที่แบบว่าแต่งธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเวลาเดินไปด้วยกันมันดูแบบมันดูไม่แมทกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากจะดิ่งลงทะเลนะคะ อยากจะพาคุณไปล้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบให้แต่งหน้าใหม่นะคะแบบว่าอยากให้แบบ เออเอาเบาๆให้มันดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะนะอืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดนะ อ่าแล้วถ้าดิฉันไม่แต่งเลยล่ะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ งอนค่ะ ถ้าจะอย่างเงี้ยแล้วแล้วถ้าดิฉันไม่แต่งล่ะคะ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปงอนเขา <laughs> บางทีผู้ชายเขาไม่เข้าใจเรื่องแบบเรื่องแฟชั่นหรอกเรื่องเรื่องแบบการแต่งหน้าแต่งตาอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจอืม แล้วถ้าคุณนะคะแล้วถ้าคุณไม่ได้แต่งหน้าล่ะคะเขาคิดยังไง Eight of Swords เจ็ดดาบขึ้นเขาก็บอกว่าดูแล้วมันก็ ดูพอดี <laughs> คุณเขาชอบแบบเขาชอบคนไม่แต่งหน้าเหรอเนี่ยคนคนนี้ เออ เขาอาจจะชอบคนที่แบบไม่ได้แต่งหน้านะคะเห็นไหมคะเนี่ย Ace of Wands เกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบพอคุณไม่ได้แต่งหน้านะเขารู้สึกหลงไหลคุณมากเลยนะคะเขาชอบที่คุณแบบแต่งหน้าอ่อนๆแต่งแบบธรรมชาตินะคะหรือว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะเพราะสังเกตดูว่าถ้าอันไหนอันที่คุณแต่งนะเขาแบบไม่โอเคนะคะแต่ถ้าคุณ ไม่ได้แต่งนะคะมันก็จะดูเหมือนกับว่าพอคุณไม่แต่งหน้านะคะคุณก็เหมือนว่าคุณก็เครียดนิดนึงว่าคุณไม่ได้แต่งหน้า แต่เขาอ่ะเขารู้สึกว่ามันดี เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยนะคะเขารู้สึกแบบเขารู้สึกดีมากอะไรอย่างนี้นะคะเขารู้สึกว่าคุณดูน่ารักดูเป็นธรรมชาติดูพอดี มันดูเป็นอะไรที่พอดีอาจจะพอดี พอดีสำหรับเขาก็ได้นะคะความคิดคือแบบว่าเขาเป็นคนเรียบๆเนาะเขาก็เลยอยากให้แบบว่าคุณแบบเป็นคนเรียบๆเหมือนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอ๋อก็ประมาณนั้นนะคะ จะทำยังไงอ่ะก็เราเป็นคนแบบเต็มเนาะเราเป็นคนเต็มจะให้เป็นเราเป็นคนแบบ เรียบๆเงียบๆอย่างเงี้ยมันมันอาจจะดูยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะอาจจะปรับการแต่งเนื้อแต่งตัวลองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็แล้วแต่นะคะนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณกองที่สี่เนาะไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ